เด้อยิ้ม
อ้าวเรียบร้อยครับ <laughs> กระบะติดลม
เจ๊ใส่นี่
โอ้โหยิ่งจะลง
ลงอะไร แม่หางานเนาะสูง
ต้องดันต้องดัน
ไหน
วนไปโย่รถซอยเพิ่น ไปโย่ซอยเพิ่น กระบะติดลมครับโอ้โห
เฮ้ย หาแต่เวียกสูง อย่าบืนอย่าบืน
กระบะซิ่งติดลมครับ <laughs> โอ้นี่ซิ่งจริงๆเลยนะนี่ <laughs> ซิ่งจนไม่รู้ประตูปิวหายไปไหนนี่ <laughs> โอ้นี่ครับ
มีเมื่อไหร่ได้
<laughs> ดินสมอง มิดล้อครับผม เนี่ยดินสมองเนี่ย นี่ครับ โอ้กำลังว่า
แม่บอกว่าติด
กำลังจะไปเอาไม้นะครับมาช่วยเหลือ รถแบคโฮกับรถเกี่ยวคูโบต้านะครับที่ติดอยู่ตรงนี้ครับผม ที่บ้านสกอไซ อำเภอสตึกครับ กำลังถอยกลับรถเลยกำลังจะออกเลย จมมิดเลยครับ กระบะซิ่ง พี่ขับความเร็วเท่าไหร่เนี่ย ทำไมประตูปลิวหายหมดเลยเนี่ย <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ แอร์ธรรมชาติเลยนะนี่ ประตูไม่มีทั้งสองข้างครับเบาะมีแต่เบาะคนขับ เอาคันนี้ติดเอาคันนั้นไปต่อครับ ตุกตุก ไปแล้วไปขนไม้ครับ รถสไลด์ก็ติดลมนะครับรถสไลด์ก็ติดลม คูโบต้าติดลม โกเบโก้จิ๋วก็ติดลม แล้วคันล่าสุดก็ กระบะซิ่งคันนี้แหละครับผม ล้อหลังฝั่งขวานี่ลงแรง ฝั่งซ้ายไม่เท่าไหร่ครับแค่ลื่น ติดดำด้วยนะครับคันนี้ติดดำมาบรรทุกข้าว นี่ระบบถัง ไฮดรอลิก ไม่รู้จะซิ่งไปไหนแล้วนี่ใครบอกไม่เคยเจอกระบะซิ่งนี่เลยครับ โชคดีว่ากระจกสองหลังยังอยู่ครับผม หายแต่ประตูสองข้าง โอเคครับ ไว้หากันต่อคลิปหน้าครับตี๋เล็กสายมันสวัสดีครับ